สวัสดีครับ มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นราคากลางของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ มาเริ่มที่รายการแรกเลยนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านาปางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดนครสวรรค์ ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท และจังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาต่อที่ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดสุรินทร์ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท วันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท มาที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดขอนแก่นราคา เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดอุดรธานี เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดสกลนคร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม เก้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดร้อยเอ็ด เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดหนองคาย แปดพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท มาต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะ นาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดอุดรธานี ราคา แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ ราคาสูงสุดนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพัน บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาท มาที่รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนะครับ นาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดขอนแก่น ราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันสองร้อย บาท จังหวัดสกลนคร แปดพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย เจ็ดพัน บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท และจังหวัดแพร่ เก้าพัน บาทครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการรายงานราคาข้าวนะครับ วันสิ้นสุดสัปดาห์นะครับ ราคาก็ขยับไม่มากนะครับ แต่ว่าจะเป็นราคาขยับขึ้นเกือบอทุกรายการนะครับที่มีขยับนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ